สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวจักรตัวใหม่นะคะ เพิ่งซื้อมายี่ห้อ Brother นะคะ รุ่น jv1400 พี่ออนสั่งมาจาก Lazada ค่ะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ 3,120 รวมค่าส่งแล้ว ร้านในร้านค้าที่เราจะเข้าไปสั่งใน Lazada นะคะ เราก็ต้องเข้าไปดูรีวิวก่อนนะ ดูรีวิวว่ามันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน ลูกค้าที่รีวิวก่อนหน้าเรา ก็จะรีวิวให้เราดูค่ะ ร้านนี้ก็โอเคค่ะ ที่พี่ออนสั่งมาก็ส่งของเร็วนะคะ แล้วก็สินค้าเขาตรงตามที่เราต้องการ ค่ะ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาใน เครื่องพร้อมกับเครื่องนะคะ อันนี้คืออะแดปเตอร์ที่จะใช้สำหรับเหยียบ แล้วก็อันนี้คือสายไฟ สายไฟนี้ อันนี้คือปลายสายไฟนะคะ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์คือตรงนี้ มัน จะเชื่อมต่อกันเลยเห็นไหมสายข้างหนึ่งอะแดปเตอร์ข้างหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเสียบเข้าไปกับข้างๆตรงนี้ เดี๋ยวจะเสียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ อุปกรณ์การเย็บ อุปกรณ์การเย็บมันก็จะได้มาทั้งหมด อันนี้คือเข็มนะคะ ค่ะ เข็มทั้งหมด3เล่มมั้งรู้สึก อันนี้คือเข็มทั้งหมด3เล่ม ค่ะ เบอร์มันก็จะต่างกันนิดนึง ค่ะ เข็มทั้งหมด3เล่ม เบอร์มันจะต่างกันนิดนึงนะคะ ถ้าเราเย็บผ้าหนาเราก็เปลี่ยนเข็มได้ อันนี้เข็ม3เล่ม เสร็จแล้ว อันนี้คือไขควงสำหรับที่ จะถอดตรงนี้นะคะ เวลาเราทำความสะอาดเราก็จะถอดออกมาได้ แล้วก็อันที่3ก็คืออันนี้เป็นตีนผีสำหรับเย็บซิป อันนี้ เป็น ตีนผีสำหรับเย็บรังดุม แล้วก็อันนี้ก็สวยกอได้นะคะ ทั้งหมดได้มา4อัน เขาให้มาแบบเปล่าๆแบบนี้นะ อันนี้พี่ออนกอได้ใส่เข้าไปจนเต็มละ เหลือแต่อันนี้เอาไว้เดี๋ยวจะกอให้ดู
ส่วนแผ่นรองอันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะเขาแถมมาร้านค้าเขาแถมมา ก็ราคาประมาณ400กว่าบาทอันนี้ซื้อช่วงนี้เขาก็แถมอันนี้ให้นะคะ
เสียบ ค่ะ เสียบเข้าไปเลย นี่ก็อะแดปเตอร์ที่เราเอาไว้คอยเหยียบ ค่ะ แล้วเราก็เอาเสียบปลั๊กเข้าไป วิทมันจะอยู่ตรงนี้ นี่เราก็เปิด ไฟตรงนี้มันก็จะสว่างนะคะ มันจะมีหลอดไฟอยู่ตรงนี้ ไฟก็จะสว่าง นี่คือวิธีการกรอด้ายนะคะ เราพี่ออนจะกรอให้ดู อันนี้เราก็ดึงขึ้นมา เราก็เอารูนี่เสียบเข้าไป เราจะถือด้ายทางซ้ายมือนะคะ ให้ตัวด้ายมันมาทางนี้ ค่ะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จ เราก็จะเกี่ยวเข้าไป แบบนี้ นะคะแล้วก็ได้เส้นนี้เราก็จะพาดมาทางอย่างนี้ ให้มันคล้องตรงนี้ไว้ อย่างนี้ให้มันกากบาทกันอย่างนี้นะคะ เราจะจับทางซ้ายมือจับได้ทางซ้ายมือแล้วก็มันจะมีรูอยู่ นี่เห็นไหมคะรูทางข้างบน เราก็จะสนขึ้นแบบนี้ แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้มันหย่อนไปอันนี้เชือกมันหย่อนไปเราก็หมุน นี่ให้ตึงได้เนี่ยหมุนให้ตึงนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ดึงให้ไว้แล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ดันอย่างนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็หมุนนิดนึง เนี่ยหมุนนิดนึงให้มันเข้าล็อก
ค่ะแล้วเราก็เหยียบอะแดปเตอร์นะคะแล้วก็ให้มันหมุนไปเรื่อยๆถ้ามันเต็มมันก็จะหยุดเองค่ะ
ค่ะพอเต็มแล้วเราก็ดันไปทางซ้ายนะคะดันแบบนี้ก็ได้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงออก อันดับแรกคือเราก็จะดึงขึ้นนี้ขึ้นเป็นสูงๆนี้ให้มันมาทางซ้ายมือนะคะได้ให้มันทางซ้ายมือแล้วเราก็เสียบลงไป เสียบลงไปตรงนี้ อย่างนี้นะคะแล้วเราก็ดึงมา แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็คล้องเข้าไปตรงนี้แล้วก็คล้อง ลงไปอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ พอทำอย่างนี้มันก็จะติด แล้วก็เอาด้ายลอดผ่านกลางนี้ ลงไปแล้วก็ม้วนผ่านตรงนี้ ค่ะแล้วก็ม้วนขึ้นมา ม้วนมาตามร่องนี้ ม้วนตามร่องนี้มาเรื่อยๆแล้วก็มาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาด้ายชิดมาขอบฝั่งนี้ แล้วก็ลากมาอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวกับไอ้ตัวข้างในตัวข้างในเป็นเดือยอยู่ตรงนี้มันก็ได้เราก็จะไปเกี่ยว กันนะคะเนี่ยมันจะเกี่ยวกันเสร็จแล้วเราก็ลากลงมาข้างล่างลากลงมาตรงนี้ ไปข้างล่างเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเกี่ยวกับตรงนี้ พอเราลากลงมาจากตรงนี้ อย่างนี้นะคะแล้วก็ทางซ้ายทางซ้ายเราก็จับไว้ปลายเชือกอยู่ทางขวามือ นี่นะคะ นี่ปลายเชือกจะจับไว้ทางขวามือ เสร็จแล้วเราก็คล้องเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ นะคะมันจะมีแผ่นอยู่ เราคล้องเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเราก็จะสนเข็ม
ค่ะนี่ก็จะสนเข็มเรียบร้อย ค่ะนี่คือเดี๋ยวจะสอนวิธีใส่อันนี้นะคะอันนี้คือวิธีอันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะอันนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องถ้าเปิดเครื่องมันก็จะสว่างขึ้นอย่างนี้ เนี่ยมันจะมีไฟสว่าง ค่ะเดี๋ยวเราก็จะถอดตรงนี้ออก นะคะถอดตรงนี้ออกแล้วเราก็จะใส่ กระสวยเข้าไปกระสวยเราก็จับแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะมันจะมี ล็อกของมันอยู่ จับแบบนี้อันนี้ทางซ้ายมือ ค่ะแล้วก็วางไปค่ะมันก็จะเข้าล็อกของมันอย่างนี้ แล้วก็ดึงดึงดูอย่างนี้นะคะ แล้วก็อ้อมมาอย่างนี้ เนี่ยแล้วด้ายของเรามันก็จะเกี่ยวกับเดยตรงนี้อ่ะ ค่ะอย่างเงี้ยมันก็จะ ติดละ นะคะเราก็จะปิดเอาไว้ ก็ดันเข้าไป ค่ะก็จะได้แบบนี้ ค่ะต่อไป เราก็จะดึงเราจะเอาเส้นด้านข้างล่างนี้ขึ้นมานะคะโดยวิธีการ หมุน เราจะหมุนไอ้นี้นะคะหมุนมาทางหมุนเข้าหาตัวของเรานะคะหมุนมาอย่างนี้ เส้นนี้ไว้นะคะเส้นที่ติดกับเข็มเนี่ย เราก็จะหมุน เข้าหาตัวเรา เนี่ยค่ะแล้วก็ดึงไว้ตึงๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาละ พอขึ้นมาแล้วก็ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ นี่ก็พร้อมจะเย็บแล้วนะคะเส้นด้ายนี้เราก็ปัดไปข้างหลัง อันนี้ก็ยาวเฟ้ยเลยแล้วก็หมุน ได้นะคะเราจะหมุนได้กลับตรงอันนี้นะ ตรงหลอดด้ายนี้นะคะเราก็จะหมุน หมุนหมุนอย่างนี้ ก็จะสั้นลงตรงปลายมันเนี่ยมันก็จะสั้นเดี๋ยวเราจะลองเย็บดูตอนนี้ ก็ต้องมาดูตรงนี้ละ นี่อันนี้เป็นการปรับนะคะเป็นการปรับ ได้ตึงได้หย่อนเราก็จะปรับตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นการเลือกลายนะคะ อันนี้เลข11เนี่ยเป็นลายธรรมดาที่เราเย็บกันทั่วๆไป แล้วก็ไอเนี้ย9 6 7 8 9 10นี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับเย็บซิป นะคะอันนี้ก็ซิกแซก เราต้องการเย็บซิกแซกเราก็ทำได้พวกนี้ก็เป็นลายที่เราต้องการใช้ เราต้องการใช้ลายอะไรเราก็ปรับมา วิธีการปรับก็คือเราก็หมุนอย่างนี้เลย หมุนหมุนไปตามที่เราต้องการนะคะก็หมุนกลับก็ได้ อันนี้ตอนนี้เราจะเริ่มที่ลายนี้ก่อนลาย11นี้นะคะเป็นลายธรรมดาทั่วไปที่เราใช้เย็บผ้าทั่วไป ค่ะส่วน อันนี้เป็นความหย่อนความตึงของด้ายเดี๋ยวจะลองทำให้ดูอันนี้ปกติพี่ออนใช้ก็จะอยู่ที่เลขนี้นะคะ4เลย4มานิดๆอยู่ระหว่าง4กับ5นี้แหละนะคะไม่เกิน อันนี้เราก็เอาเข้าไปตรงร่องนี้แล้วก็ปัดมาทางซ้าย แล้วก็เอา ลงอย่างนี้อันนี้ก็จับเอาไว้นะคะส่วนเข็มพอเริ่มเย็บเราก็จะเอาเข็มลงก่อนเราก็จะหมุนตรงข้างๆนี้
ค่ะ ตรงนี้เราก็จะหมุนเข้าหาตัวของเราค่ะ
อย่างนี้ ค่ะแล้วก็จะหมุนเข็มลงปักลงให้ เพื่อความชัวร์นะคะเราก็จะปักเข็มลงอย่างนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ เอานี้ลง แล้วก็เราเริ่มเย็บการเย็บเนี่ยถ้าเราอยากจะให้มันเดินเร็วเราก็เย็บแรงเหยียบเข้าไปแรงๆแต่ถ้าให้เดินช้าๆเราก็เหยียบเบาๆนะคะ ลองดูก่อนนะนี่เหยียบเบาๆก่อนนะ เห็นไหม มันก็จะไปอย่างนี้แต่ถ้าเหยียบแรงๆยิ่งแรง อย่างนี้ ค่ะอันนี้คือการวิธีการเหยียบ เสร็จแล้วถ้าเราจะเอาออกเราคือเราต้องยกเข็มขึ้นหมุนเข้าหาตัวเรานะคะเข็มมันก็จะยกขึ้นแล้วเราก็จะยกเนี่ยแล้วมันจะเป็นการยกขึ้นยกลง แล้วก็จะยกขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะดึงออก แล้วก็ตัด ดู วิธีรอยเย็บนะคะดูฝีเข็ม มันก็จะ เป็นอย่างนี้ ทั้งข้างบนข้างล่าง เดี๋ยวเราจะลองปรับดูนะคะถ้าเราปรับเลขเยอะมันก็จะยิ่งตึงถ้าเราปรับเลขน้อยมันก็จะยิ่งหย่อนนะคะลองปรับเลขน้อยดู เนี่ยมันจะหย่อนคอยดูนะคอยดูฝีเข็ม เนี่ยแล้วก็ปักลงไปก่อน แล้วก็วาง แล้วเราก็จะเย็บ ค่ะแล้วก็ดึงขึ้น ลักษณะ ได้เห็นไหม มันก็จะหย่อนลงนิดนึง ข้างล่างนี่เห็นชัดเลยเนี่ย อันนี้ได้อันนี้เส้นที่สอง อันนี้เส้นแรก อันนี้ได้มันก็จะหย่อนหย่อนเห็นไหมคะ อันนี้ได้ล่างนะ ได้บนไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ได้ล่าง แต่ได้ล่างจะเห็นชัดเลยว่ามันหย่อน ค่ะแล้วถ้าเราหมุนไปทางนี้มันก็จะตึงขึ้น ส่วนใหญ่พี่ออนจะใช้ที่เลข4นะคะ เลยเลข4มานิดๆประมาณนี้ ก็จะใช้เย็บทั่วๆไป ต่อไปเราจะลอง ฝีเข็มดู อันนี้คือ เราจะลองปรับไปที่อันนี้นะคะอันนี้เป็นการเย็บซิกแซก เนี่ย เลขมันจะมี5นะ มันจะมี3ลายเนี่ยซิกแซกแบบติดกันเลยอันนี้ตรงกลางนี่ห่างหน่อย เราจะลองเย็บแบบตรงนี้ดูนะคะตรงกลางนี่ อันนี้ปรับมาที่เลข5ละ แล้วก็วาง ยกลง ค่ะแล้วก็ เย็บเลย เห็นไหมมันจะค่อยๆเดิน แล้วก็ยกขึ้น นี่เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นช่องๆๆๆอย่างนี้นะคะ ลองปรับที่เลข3ดู ว่าเป็นไรยังไง นี่ ฝีเข็มก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้นี่คือลายนะคะสามารถเลือกลายได้ค่ะส่วนตรงนี้เป็นการย้ำนะคะเป็นการย้ำตะเข็บเวลาเราตอนที่เราเริ่มต้นกับตอนที่จบเป็นการย้ำตะเข็บเดี๋ยวลองย้ำให้ดูนะคะ เดินหน้าไปสักนิดนึง แค่นี้พอแล้วเราก็กดถ้ากดค้างเอาไว้มันก็จะถอยหลัง นะคะ แล้วก็ปล่อยแล้วก็เหยียบ ไปเรื่อยๆ ค่ะเหยียบไปเรื่อยๆเสร็จเราต้องการย้ำเราก็กดค้างเอาไว้แล้วก็เหยียบ มันก็จะถอยหลังแล้วเราก็ปล่อยแล้วก็เหยียบมา อย่างนี้ที่เรากดค้างเอาไว้นะคะถ้าเราต้องการย้ำแล้วก็กดค้างเอาไว้มันก็จะถอยหลังเสร็จแล้วเราก็ปล่อยมือ แล้วก็เย็บไปตามปกติ มันก็จะเป็นการย้ำตะเข็บ นะคะเห็นไหมรอยย้ำ นี่ อันนี้เราไม่อยู่หรือยังไงเราก็ต้องปิดตรงสวิตช์นี้นะคะปิดทุกครั้งนะคะพอเราปิดปุ๊บไฟตรงนี้ก็จะดับเนี่ย ไฟก็จะดับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ค่ะโอเคสำหรับการใช้เบื้องต้นก็จะประมาณนี้
ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมารีวิวไอ้นี้นะคะ ที่
สำหรับเย็บรังดุมนะคะนี่สำหรับเย็บรังดุมแล้วก็ การเปลี่ยนเข็ม แล้วก็การถอดตรงนี้นะคะแล้วก็ทำความสะอาดใส่น้ำมันยังไงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ